นไปเรื่อย
แบนดิตจะหลุดนะครับ มันชื่ออะไรนะทอร์นาโดไอไซโคน
ๆไปโคดเดี๋ยวขอ take เอาโกแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง burst นะ
เอาถึงไหนนะ
สุดนู้นเลยเอาอีกสองตัวมาเล่นอ่ะ
เอากลับมานี่หรือวิ่งไปนู่น
เอากลับมานี่จะไปเอามาให้
Pressurized blast. Pressurized blast. Cyclone.
โคน
มามามาไว้ตรงนี้ง่ายกว่าปุ๊บแล้วรัดเลย
Pressurized blast. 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 Pressurized blast.
I cannot use that item.
Pressurized blast.
I need to get closer.
Pressurized blast.
ไปค่อยๆเดินไป
Pressurized blast.
เฉินไม่ได้แม่งติด
Pressurized blast.
It is too far away.
เดี๋ยวเชนกองนู้นต่อนะ
Pressurized blast.
เอาอะไรมาเอากองใหม่เลย
Lethal current.
สี่ stack stop ดี เฮียนี่ลง
ตั้งแต่เนี่ยเนี่ยหก stack เจ็ด stack
Pressurized blast. Pressurized blast. Cyclone.
โอ้ยเมื่อกี้วัดใจมากจะมีใครอุ้ยพี่แบงค์พี่แบงค์ตัวอะไรหายไปเลยเมื่อกี้
โคนอะไร
น่าจะพื้นข้างหลังไอ้ตรงนั้นมันไล่มามาเดี๋ยวต่อเลยมามา
Cyclone.
ชอบสไลด์นอน
เก็บเปิดไปหน่อยนะเดี๋ยวกองหน้ามันใหญ่
แต่เพิ่งเข้าอืม
เออยังไม่เข้านะ
โอ้แหลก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 เดี๋ยว
I do not have a target.
เดี๋ยวรอท็อปก่อน
โทษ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 เมื่อกี้
อืม
เมื่อกี้จะจู่แหลกสไป
เอานะ
อ้าวเหี้ยด้วย
Pressurized blast. Cyclone. Cyclone.
ไปโคนตามมา
Pressurized blast. Pressurized blast.
ตัวมึงเหมือนกันนะ
อะไรนะ
รอมันตั้งการ์ดเลยมันจะการ์ดไม่ได้เราอยู่ติดตัวไม่การ์ดเลยวะถอยไกลการ์ด
ไป
Turbulence. Cyclone. Bomb cyclone, cyclone.
ไซโคนไซโคนไซโคน
Bomb cyclone.
หมีมี anti magic zone ปะ
ไม่มีไม่เอา มา
Lethal current. Lethal current.
ตรงนี้ใช่ไหมเจ็บ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เอ้ยอยู่ยังไม่ยังยังไม่ได้ใช้คูลดาวน์
ไม่มีอะไรแล้ว
Bomb cyclone.
เดี๋ยวได้ใช้คูลดาวน์รอบสอง
แต่ตรงนั้นเจ็บกว่าก่อนหน้านั้นน่ะ
Bomb cyclone. Turbulence.
สอง target นี่คือ damage ง่อยมาก
Bomb cyclone. Bomb cyclone. Bomb cyclone, turbulence.
<coughs> ปั๊มเลือดแล้วพร้อมบอกเลยพี่
เข้าเลยเข้าเลยไป
Summon Tempest, Cyclone Shield. Lethal Current.
ไม่ต้องขัด
Cyclone Shield.
อันนี้ขัดนะเดี๋ยวขัดให้ ขัดให้ ไม่มีแล้วนะ
Cyclone Shield. Cyclone Shield. Cyclone Shield. Summon Tempest. Cyclone Shield. Cyclone Shield. Lethal Current.
โทษทีคือแม่ง
ไม่มีขัดนะ ไม่มีขัดนะ ขัดที่แบงค์อะ
ปูนผมแม่งบั๊กไอ้เหี้ย
ไม่มีขัด ขัดให้ ปล่อย ปล่อย ปล่อย
Cyclone Shield.
เชี่ยโอ้ ตกใจ
Cyclone Shield. Cyclone Shield. Summon Tempest. Cyclone Shield. Lethal Current.
ปล่อยนะ
Lethal Current.
ปล่อยเลย
Lethal Current.
โอ้ตัวนี้ตัวนี้หลุดตัวนี้หลุดมีคนไม่ได้จ้องตัวหนึ่ง
Cyclone Shield. Cyclone Cyclone Shield. Cyclone Shield. Cyclone Shield.
Easy
เมื่อกี้ตกใจมันจู่ๆตัวข้างหลังยิง Chain Lightning มา
อืมแม่งแอดแม่งบั๊กเมื่อกี้โคตรเซ็ง
รีเฟกไปแปดแสนในเหี้ย
ขอขอ ขอเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าได้ไหม
ไอ้รีเฟกไปแปดหมื่น
ขอสิบห้าวิ
กว่าจะรวมอ่ะได้อยู่ไป
ไปไปไป
พี่ฟุกตันก่อนนะ มีดีบี
เออเออเดี๋ยวตันให้เดี๋ยวตันให้
รอบ
เดี๋ยวเฟียร์ให้ได้ที
ไม่ดีบีนะ
รอมันไล่ก่อนนะ
Cloud burst.
ตายแล้ว ตายแล้ว
Cloud burst. Cloud burst.
I am out of range.
ไม่ยอมแล้ว
Cloud burst.
สิบเจ็ดวิตัน
ไม่ได้แล้วอ่ะ ไม่ได้แล้วไม่มีสตันแล้วแล้ว ต้องสาดสตันกันที
เกิดเลยเกิดเลย
นายไม่กดสตันกันแน่
เมื่อกี้เราจะบอกว่าเรากดผิด
I need to target something first.
อ่าอีเดสไตทีเลือดเต็มเลย
โคตรโกง
นายไม่สตันน่ะเราตายอ่ะ
It is too far away.
ตันไปแล้ว
Form.
นายตัน ช้าเราตายไปแล้ว
Vapor form.
<laughs>
โอ้สอง target นี่ damage ง่อย มากเลย
I cannot attack that target.
หนึ่ง target สอง target
กิโลนี่ไหมพี่หรือว่าเก็บไว้
Healing well.
เก็บไว้ดีกว่า คิดว่าไม่น่าจำเป็น
ไว้ก็แพ็กถัดไปเนี่ย
เออ เก็บไว้แพ็คถัดไปดีกว่า
Icy bucket. Chilling breath.
เดี๋ยวจะเอาสองตัว สองตัวขวามือตรงนี้ไปเล่นกับแพ็คถัดไป แต่ว่าขอฆ่าตัวหนึ่งก่อนนะ แล้วเข้าแล้วก็ฮีโร่เลย กลัวมันฉกตายกันอ่ะ
Icy bucket. Chilling breath.
พีทพีทโดนอะไร
โดนดอทนี่แหละแต่ว่าเมื่อกี้มันอยู่ตรงกลางเลย
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออย่าเพิ่งเบิร์ดหมดนะ ขอฆ่าเลือดน้อยตัวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าภูถัดไป จริงๆกูอยากเอาไปเล่นด้วยกันเลยแหละ <laughs> ไหวปะล่ะ
ลองได้
เออภูแล้วก็ฮีโร่ เลยอ่ะ
Vapor form.
Headhunter
พีทคิวไว้อยู่แล้วแหละเอาดิ
ไหวไหมพีท
ไม่มีคูลดาวน์นะไม่มีคูลดาวน์แต่ว่า
เอางั้นเอาฆ่าตัวหนึ่งฆ่าตัวหนึ่งก่อน
เฮนเตอร์นั่นเหรอ
ไอ้น่า <laughs> ไอ้คลิปเอาอะไรเนี่ยไม่เห็นชื่อ แต่เออ
ไอ้พายละ
เพราะทั้งสองตัวหมีไม่มี damage
ใช่
ไปเลย
อ่ะมาเข้าเลย เดี๋ยวเข้าเลยนะ
เปลี่ยนตัวก่อนเออฮีโร่
เตรียมตัวฮีโร่เลย
Vapor form. Cyclone.
อัดหมูไปให้แล้วทีนึงเดี๋ยวตัดให้อีกทีนึง
Cloud burst. Cloud burst cyclone.
ไม่มีแล้วนะ สวย
อุ้ยเฉียด
พีทลวกไปแล้ว
มาวินวินโบส
กินยากินข้าวกินข้าวกินข้าวเฟิร์สติ้ง
ชุบชุบ
เมื่อกี้จังหวะมันเฮี้ยไปไหน จน
นายไม่มีผ้าคลุมไงเนี่ยเรารอด
มี วินสปอร์โค้
แต่ว่าแต่ว่ามันพอกไปแล้วเลยพูดได้พอดี
น่าจะ เมื่อกี้จังหวะมันผีไปหน่อยโดนสตอมมิ่ง
กี่ตัวนะ
นี่คือพอกกันทุกคนเลยคุณดาวเมื่อกี้มีสปอร์
Vapor form.
ชั้นหนึ่ง
Vapor form.
สวยสวยสวย
Vapor form.
ได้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 
เดี๋ยวเฟียร์ให้อีกที
โอ้ยไล่ไม่ได้เลยเลย
ตันมาแล้ว
Vapor form. Vapor
ตันช้าไปแน่เลย
I am out of range.
Vapor form.
พ่อ
I cannot attack that.
จีบจัง
อย่าเพิ่งตีตัวท้ายๆนะ
คุณพีทงอนผมเหรอทักแล้วไม่ตอบ
แป๊บนึงลงดันอยู่โว้ย
เศร้าอ่ะ
Vapor form.
ชอบสไลด์หน่อย
Cloud burst.
ผมรู้
สวยสวยสวย
Cloud burst.
หมดแล้วนะเราจะอินทราไปหมดแล้วนะ
เราไม่มีแล้วเหมือนกัน
แล้ว
เหลือสี่วิ
Vapor form.
มีใครอยากรับพาราดินตีสักคนไหมครับ
นี่ดิพาดิ
ไม่ชวนเนี่ยเต้ไม่ชวนผมอะ
ไปไหนมา
ก็กิน
ไม่อยู่ไง
น้ำแป๊ะ
ก็ไม่อยู่ไง
ป่านนี้กล้องทีเคยังไม่มา <laughs> จบดันแล้วยังไม่มา
อ้าวกล้องมาไหนอะ
นี่คือนัดกับพี่ก้องไว้ด้วย
ไม่รู้ ตัวชวนเลย
ไปไป
ไม่เชื่อด้วยว่าเขาจะมา
พี่พร้อมนะ
เก้า
ไปลุย
แปดไม่สบาย
ชวนหน่อยครับ
โอ้เลยครับธนูแล้วเว้ย
Wind of all tyrants.
แม่งเหนื่อยแพ็คหา
Chilling breath.
ไปไป
ระวังหน้า
ไปหมีชวน
Downwind of Altiris.
ไอ้หมู
Upwind of Altiris. Downburst.
แม่ง
Call the wind. Downwind of Altiris.
ที่นั้นขาดขาดใครไหม
ขาดครับ
ขาด healer
ขาด healer เหรอ
กูไม่ฮิว
ขาดหนึ่ง ดี พี เอส ด้วย
กูไม่ฮิวกูเหนื่อยมากแล้ววันเนี้ย
ตบหน้านะ
นี่ทำไมคนจีนพูดอย่างนั้นล่ะ
โอ้ยแม่งไอ้เหี้ย
เออแย่คุณจินไม่พูดอย่างนั้นนะครับ
เพิ่งเล่นแพรดีได้สามวันแม่งกูต้องไปฮิวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เอาไก่นายฮิวตาสองตานายติดใจ
ทำไมวะ
ไม่ได้ติดไม่ได้ติดใจแม่งไม่หา healer ไม่ได้ไงก็เลยต้องไปก็เลยต้องฮิวไปฮิวเท่าไหร่สิบหกวะโอ้โหแม่งโคตรยากเลย
จริงดิ
ไอ้เหี้ยคือกูกูไปปักเว้ยเจอเจออีกแล้วไอ้ห่า hunter ตีเบากว่าแทงไอ้บอสไอ้แบ็คเคนไฮบอสแรกตีเบากว่าแทงอ่ะ
Upwind of Altiris.
มึงคิดดูแล้วกูเป็น healer ใช่ไหมแม่งปักโทเทมเว้ยแล้วไอ้โทเทมอ่ะมัน stun กูใช่ไหมไอ้มัน disorient กูกูอยู่ full duration น่ะมึงคิดดูโทเทมไม่แตกอ่ะ
บนใหญ่เลยคนเนี้ย
สิบวิได้แล้วเนี่ยสิบกว่าวิ
เออแล้วแม่งก็ตายเว้ยแล้วแม่งตายแม่งก็ออกตี้เลยเว้ยไอ้เหี้ยมึงไม่ตายนี่ก็กูฮิวมึงไม่ได้ไงจัด
Downburst.
นี่ไม่กินหรอหยดเลย
เตรียมนะเตรียมขึ้นนะ
Call the wind.
ขึ้น
เออ
ไม่ขึ้นขึ้นทำไม
สั่งออเดอร์ครับไป
เอาออกเอาไปกลางๆเลยพี่
แล้วแต่
ไม่ผมขอกลางๆหน่อยครับ
Call the wind. Downwind of Altiris.
ไปไปไป
สับตัวซื้อของแบบ
เหี้ยอ่ะอ่ะรีบลงอึ๊บตะแตกพอดีโอ้โหคำนวณมาอย่างดีไปบิ๊กแดมบิ๊กแดมซันคิงกูพ็อกตรงนี้ได้พอดีนี่ยอด
มามา
มันต้องดูอะไรเทปเปอร์เด็ก
มันจีนต้องลดอะไรมันจีนเปลี่ยนชื่อเพชรมันเปลี่ยนตรงไหนนะ
เปลี่ยนชื่อเพชรต้องซื้อ
เล่นที่คายแล้ว
ต้องซื้อ item ครับ
ที่ไหนนะครับ
auction house เลย
ไม่มี
ชื่ออะไรอ่ะ
Crashing Stone.
ไอ้เหี้ยชื่อ item มันชื่ออะไรวะโอ้ผมจำชื่อ item ไม่ได้หมดมันต้อง Google เลยอะ
Crashing Stone.
แต่มันซื้อที่ที่ auction house ครับ
Rally.
โอนเนอร์ชี
อีกกี้จะหลุดว่ามาตีนี้
เอาสองกองรวมกันเลยไหม <laughs> แบบเตี้ยนะ
หืม
เดี๋ยวใจเย็น อันนี้จะเล่นไอ้นี้ปะเนี่ยไอ้ลูกเล็กๆปะเนี่ย
ต้องเล่นหมดอ่ะ
ก็คือกดใช้ได้เลยใช่ไหมไม่ต้องไป stable master
เฮ้ยทำไมกระตุกกันวะเอานะสามสอง
ใช้ได้เลย แต่ผมแนะนำนะ เวลาตั้งชื่อเพชรตั้งสองตัวให้เหมือนกัน เวลารู้ดู detail มันได้ดูง่าย
ๆเออใช่ผมตั้งเหมือนกันแล้วผมอยากเปลี่ยนกลับแล้วผมรู้สึกทวิตเตอร์แม่ง
เออ
คนไม่เห็นอันอื่นเลยอ่ะ
ใช่ผมตั้งเพชรชื่อเหมือนกันนะมันเห็นง่ายดิเวลาดู detail
ผมเห็นทุกคนเบิร์ดกองนี้กันหมดเลย
ให้มันมีเวลามันมีมันมีกองเล็กกองหนึ่งก่อนเข้ากองใหญ่ แต่เรากลัวว่าฮีโร่เราจะไม่
ไอ้เหี้ยลืมออก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หัวเราะอีกแล้ว
ตลกตัวเองผมยิงเพลินแบบ
โอ้โหนี่ยิงมันเลยใช่ไหมเนี่ย
ยิงเพลินจริงกับสามห้าเค
เอาแบบเอาแบบพีทอยากคิวปะอยากอยากคิวไหม
นี่ลูกแสงแสงนี่เอาใช่ไหมเนี่ย
แล้ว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 เก้านาที
เอาหมดเอาหมด
ปั๊บปั๊บให้เรียบร้อย
เจ็ด
ถ้าไม่เอาก็ต้องเล่นมังกรอ่ะ
ปักบินด้วยผมกดสั่งครับ
แปกเกียนี่แม่งนรกไอ้สัตว์ วงเข้าในวง
I need to target something first.
พวกนายตื่นตูมกันเนี้ยเห็นไหม
เอา
เด็ดสไตล์ทีเดียวแม่ง
สองกองปุ๊บไป
อย่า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 เราจะเอาผ่านให้พี่แบงค์
Crashing stone.
เดี๋ยวตันหมูให้ทีหนึ่งนะ
Rally.
เราตาย จ้า
ขอบคุณมากเรากำลังไล่ทิงเก็ตสกาเลตอยู่เราไม่ว่างหิว
อะไรได้บีคอนเหรอ
คุณเชษครับ
ใช่เมื่อกี้
ครับไอแอดเป็กได้ไหมครับ
เกเตอร์ฮิล
ปักปักครับให้หน่อย
หลุดเหรอไม่ไม่เห็นว่ามัน template กูไปเอาเวอร์ชันใหม่มาแล้ว
ได้ครับได้ครับ
ไม่ใช่หลับเบลลี่แล้ว
Crashing Stone.
รอฮีโร่เลย ตามสูตรเป๊ะเลยเนี่ยรีคูดาวกันรอรอคูดาวรอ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 
เห็นไหมหกสิบเคเลยนะเห็นปะใช้ beacon ทีเดียวเนี่ย
หนึ่ง
โคตรโหด
มีมีไม่มีเบิร์ดใหญ่นะ
มีบอสใหญ่
Lightning Lash. Crashing Stone.
พี่แบงค์ดึงเข้าปะ
Crashing Grounding Field.
ดูเกตเตอร์ฮิลให้หน่อยนะ
พี่หมีชุบอะไรไหม
เดลลี่มีเกตเตอร์ยูฝั่งนี้เดลลี่สองอัน
It is too far
ดูวงกลมอะ
Crashing Stone. Lightning Lash.
Not ready.
Crashing Stone.
I am out of range.
Overload Grounding Field. Crashing Stone.
เตะเรลลี่เตะละ
แล้วค่ะแล้ว
มีใครรักไหม
อันให้ได้ทีนึง
Crashing Stone.
รัดไอ้
อ๋อขอบคุณมากครับ
Lightning Lash.
รัดแพ็คไหนแพ็คห้าตัวลงกันปะ
Overload Grounding Field. Overload Grounding Field.
Sorry
ระวังนะ
เมื่อกี้ผมกดไม่ให้พี่แบงค์ไม่ทันเซลวี
โดนท้ายแล้ว
Lightning Lash.
ผมไม่ทัน
มาเทล่าโดนบอกว่ามาเทล่าโดน
มัวแต่ยิงไงมัวแต่ยิงเลยล่ะ
มีเลสมาเลยแล้วกันเดี๋ยวเวลา
มีเลสไหมมีอยู่
ชุบชุบพี่แบงค์เลยชุบพี่แบงค์มีเลสมาเลย
เราอยู่แล้วอะเมื่อกี้
เราบอกเลยว่ามาเทล่าโดนแล้วยิงก็ปิ้ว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 อยู่
วัดใจไงคุณใส่ตีนทันหรือเปล่า
แปะแปะแปะ
มาคุมกูไปแล้ว
ดึงให้รู้ๆว่าลิ้มมา เอ๋เป็นไงล่ะ
ขอสิบวิ
ไปได้แค่ห้า
ไปไปเลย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 
ไปได้แค่เลยเลย Chain Lightning จะมาในอีกสามสองหนึ่ง Chain Lightning กูโดนเอง
มาเข้ามาหมีเข้ามาหมีเข้ามา reflect ได้
อะไร
เออเออไม่ต้องออกไปมึงบอกโทษที
Skyfall Nova.
แอดแอดแอด
โดนหมีเข้ามาใกล้ๆไม่ต้องหลบไกลเดี๋ยวจะเข้าไป reflect
โอเค
Static Cling.
โดด
Unstable grounding field.
อาราเคลียร์แล้ว
เหลือเวลาอีกห้าวิอ่ะค่อยวิ่งได้ สองหนึ่งเข้า
นายวิ่งช้านะ
เฮ้ยเรา up speed มาหมดแล้วนะร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะวิ่งเราอ่ะ
Chain lightning.
หนีเข้ามาจะเปลเข้ามา ไอ้ที่
สัตว์อะไรไม่เลย
มึงหลอนมันมันตื่นตระหนกแค่มันโลกไง
แอดแอดแอดโคตรสวยแอดสวยมาก
กูไม่ได้ตีเลยไอ้เวนนี่
ไอ้กูจีนได้บอกแขนยาวไง
โหอันนี้มันอันนี้มันอันนี้มันเกินไปอันเนี้ย
เข้าใจ มันรู้สึกไอ้เหี้ยไอ้กองเหี้ย
อันนี้เรามีเรามี beacon นะ
แอดมาอีกสามวิสองหนึ่ง
กองเหี้ย
Skyfall Nova.
มี beacon
บับเบิลตีแม่งเลย
Chain lightning.
ขอบอะ
Static link.
ตีไม่ได้เลยแพ็คไอ้เหี้ยสู้ๆทุกคน
Unstable grounding field.
ตีได้อีกนะสามสองหนึ่ง
คอมเมนต์
Supremacy of the storm.
อยู่นี่แหละอยู่นี่พี่แบ๊ก
ไม่อยู่ตรงเนี้ยแต่มันจะโดนกันพี่หมีก็โดน
แต่ต้องออกมาหน่อยนึงไม่เป็นไร
Skyfall Nova.
แอดแอด ทุกคนแบบกลัวหมดอะแต่ว่าเนี้ย
ถอยกันหมดเลย
Static cling. Chain lightning.
อืม ปิง
easy นะ
ใช้ cooldown heal หน่อยใช้ cooldown heal หน่อย
ที่ตายเลยตายกดไม่ให้หมดเลยอ่ะ กดไม่ให้หมดเลย
เฮ้ยนี่ดันแรกมันที่ลงกับพี่ฟุกผ่านเนี่ย
ไม่ได้แล้ว
ต้องบอกว่ามันมีเราผ่านเนี่ยพูด
ปีเดิมอ่ะในทรัฐที่เอ็ด
ไม่เล่นแล้ว
เราเปลี่ยนเออเฮียเออว่ะทำไมเราไม่ลดคีย์มาก่อนเปลี่ยนวะ
ไม่ไม่ หมีหมีก็มากดเปลี่ยนดิตรงนี้ได้ทีนึงปะ
ไม่ได้
ไม่ไม่
จะบอกคีย์เปลี่ยนไม่ได้
เจ้าของคีย์เปลี่ยนไม่ได้
เออลืมไปถ้าเราลดคีย์มาแล้วเราเปลี่ยนมันก็ได้นี่หว่า
เหลือตอนนี้พี่แบงก์ก็เหลือแค่ดันเดียวถูกปะ
เหลือสองครับ
มันอะไรอ่ะ
Underrot กับ เอ่อแบ็คเคนไฮ
นี่ก็เหลือแบ็คเคนไฮ
ตัวนี้มีอะไรนะมี
เราเดสเราเดสไตไปห้าห้าเอ็ม
เดี๋ยวนะคือทั้งตี้อ่ะอ๋อไม่ใช่ขอโทษอ่านผิด
อะไร
ไม่มีอะไร
เป็นเพชรแบบ
ชอบส